อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่อง หอเก่า ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน อากาศเย็นเยียบและเงียบสงัด มีเพียงเสียงเม็ดฝนที่กระทบกับบานหน้าต่างเบาๆ นัดเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักเก่าๆแห่งหนึ่งย่านชานเมือง ค่าเช่าที่นี่ถูกจนน่าตกใจเมื่อเทียบกับขนาดห้อง แต่เจ้าของหอบอกเพียงว่ามันเป็นหอเก่าแล้วนะหนู คนเลยไม่ค่อยอยากอยู่ นัดไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเงินเดือนน้อย การได้ห้องราคาถูกก็ถือว่าโชคดีแล้ว ห้องของนัดอยู่ชั้นสอง ทางเดินค่อนข้างมืดและมีกลิ่นอับชื้นเล็กน้อย ห้องเช่าส่วนใหญ่ ปิดเงียบ ไม่มีเสียงคนอยู่เลย ราวกับว่าทั้งหอมีเธออยู่เพียงคนเดียว รวมทั้งห้องหมายเลข4ซึ่งอยู่ติดกับห้องของเธอ ประตูห้องนั้นปิดตายมาตลอดตั้งแต่เธอย้ายเข้ามา เจ้าของหอบอกว่าห้องนั้น ว่างมานานมากแล้ว ไม่มีใครเช่าเลย คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่พอเข้าคืนที่สองขณะที่นัดกำลังจะหลับ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องหมายเลข4เสียงนั้นเหมือนกับการลากอะไรบางอย่างหนักๆ ไปบนพื้นไม้เก่าๆ เสียงครูดดัง ครืด ครืด เป็นจังหวะช้าๆ สลับกับเสียงเหมือนมีอะไรหล่น ตุบ นัดสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง เธอพยายามบอกตัวเองว่า คงเป็นเสียงจากห้องอื่น หรืออาจจะเป็นหนู แต่เสียงนั้นดังมาจากห้องหมายเลข4ที่เจ้าของหอบอกว่าไม่มีคนอยู่แน่ๆ เสียงลากนั้นดังอยู่พักหนึ่งก็เงียบไป นัดค่อยๆข่มตาหลับลงได้ในที่สุด คืนถัดมาเสียงนั้นก็กลับมาอีก คราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่เสียงลาก แต่เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วๆแทรกมาด้วย นัดนอนตัวแข็งอยู่บนเตียง พยายามเงี่ยหูฟัง เสียงกระซิบนั้น ฟังไม่เป็นภาษา แต่ให้ความรู้สึกเย็นเยือกอย่างบอกไม่ถูก ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจ นัดตัดสินใจลุกขึ้นไปยืนที่ประตูห้องของตัวเอง ติดกับประตูห้องหมายเลข4เธอยืนนิ่งๆ ฟังเสียงที่ลอดออกมาจากห้องนั้น เสียงลากยังคงมีอยู่ ตามด้วยเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเล็กน้อย คล้ายเสียงคนกำลังหายใจแรงๆอยู่ใกล้ๆ ความสงสัยและความกลัวตีกันอยู่ในใจ นัดค่อยๆ เอื้อมมือไปที่ลูกบิดประตูห้องหมายเลข4มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอตัดสินใจลองหมุนลูกบิดดู ปรากฏว่ามันไม่ได้ล็อก หัวใจของนัดหล่นวูบลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เธอชักมือกลับมาทันที ยืนตัวแข็งอยู่หน้าประตูห้องนั้น เสียงจากข้างในยังคงดังอยู่ แต่คราวนี้เหมือนเสียงลากนั้นกำลังเคลื่อนที่มาทางประตู นัดรีบถอยหลังกรูดกลับมาที่เตียงของตัวเอง เธอคลุมโปงทั้งตัว ปิดหูแน่น พยายามสวดมนต์ในใจ เสียงจากห้องหมายเลข4ยังคงดังอยู่พักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆเงียบหายไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น นัทแทบไม่ได้นอน เธอตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง เธอเดินไปที่หน้าห้องหมายเลข4อีกครั้ง ประตูยังคงปิดสนิทเหมือนเดิม นัทลองหมุนลูกบิดดูอีกครั้ง คราวนี้มันล็อก เหมือนกับว่าเมื่อคืนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย นัทรู้สึกสับสนและหวาดกลัวอย่างหนัก เธอรีบโทรหาเจ้าของหอพักเพื่อสอบถามเรื่องห้องหมายเลข4คุณป้าครับ ห้องหมายเลข4นี่ ไม่มีคนอยู่ จริง ๆ ใช่ไหมครับ นัทถามด้วยเสียงสั่นๆ ปลายสายเงียบไปคักหนึ่ง ก่อนที่เจ้าของหอจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย อ๋อ ห้องนั้นน่ะเหรอหนู ไม่มีใครอยู่มานานแล้วจ้ะ ตั้งแต่คนเช่าคนเก่าเขาเสียชีวิตในห้องนั้นนั่นแหละจ้ะคำตอบของเจ้าของหอทำให้เลือดในกายของนัทเย็นเฉียบ เธอนึกถึงเสียงลาก เสียงกระซิบ และประตูที่ไม่ได้ล็อกเมื่อคืน คืนนั้น นัทไม่ได้อยู่ในห้องของเธออีกต่อไป เธอเก็บข้าวของเท่าที่ทำได้ และหนีออกจากหอพักนั้นทันที โดยไม่คิดจะกลับไปอีกเลย และนัทก็ไม่เคยรู้เลยว่า เสียงลากในคืนนั้น คือเสียงอะไรกันแน่